สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปสามารถกดไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใน time stamp ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใน description นะคะ กดนาทีได้เลยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ต้องมีการชี้แจงก่อนเริ่มคลิปเป็นประจำนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมค่ะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันทำนายภาพรวมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แต่ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะ กดได้เลยนะคะ เรียกว่า playback speed นะคะ หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นกดขึ้นได้เลยนะคะ หรืออยากปรับให้ช้าลงก็กดช้าลงได้เลย แต่ถ้าต้องการที่จะฟังแบบ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น normal speed นะ ก็ฟังต่อเนื่องไปได้ยาวๆเลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะสำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะ กิ่งฟ้าทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงเอาไว้ใต้ description ด้านล่างนี้นะคะ ดวงครึ่งปีหลังจะเป็นแบบการทำนายคร่าวๆนะคะสำหรับ 12 ราศีภายใต้หัวข้อเดียวกันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือว่าดวงครึ่งปีหลังของคุณในปี 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถไปดูคร่าวๆกันได้นะคะ แปะเอาไว้แล้ว แต่ถ้าท่านใดที่ต้องการดูคลิปนี้ก็คือดวงรายเดือนก่อนให้ดูดวงรายเดือนก่อนแล้วค่อยไปดูดวงครึ่งปีหลังได้เลยนะจ๊ะ โอเค เรามาดูราศีธนูทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Delight Decision เนี่ยขึ้นคำว่าดีทั้งสองอันเลยแปลว่าดวงมันต้องดีนี่ <laughs> เกี่ยวไหมอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> Delight กับ Decision ขึ้นมาเนอะโอเค Two of Pentacles Three of Pentacles Nine of Wands Knight of Pentacles Page of Cups Nine of Swords Five of Cups Queen of Cups, The Moon, Five of Wands, Three of Swords, and the last one ไปสุดท้ายนะคะ Five of Pentacles โอเค ราศีธนูนะคะ โดยภาพรวมก่อน ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเองจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเยอะนะคะ อาจจะเป็นชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานชีวิตของอนาคตของคุณที่มันอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจพอสมควรเลยนะคะรวมถึงดวงของคุณเนี่ยมันจะเป็นดวงที่ช่วงนี้จะค่อนข้างหมุนเงินคล่องหรืออาจจะมีรายรับมาหลากหลายทางหรือมีการคิดว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อเสริม รายรับของคุณนั่นเองนะคะรวมถึงช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณเอง อาจจะมีดวงของการเปลี่ยนแปลงต่างๆความคิดนะคะหรือว่ามีการจบลงจากบางสิ่งบางอย่างและอาจจะมีการเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ขอเป็นคำเตือนก็คือระวังเรื่องการทะเลาะบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากตัวเราเสมอไปมันอาจจะเป็นแบบว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในองค์กร หรือการทะเลาะที่มันอาจจะเกิดจากคน รอบข้างนะคะแต่บางทีมันอาจจะต้องมีเราเข้าไปเอี่ยวอะไรเงี้ยค่ะก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำเจรจาการสื่อสารที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้แล้วกันนะคะระวังตรงจุดนี้ให้มากนะมันไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดการทะเลาะกับทุกคนนะแต่มันถ้ามันเกิดขึ้นเราจะได้ระวังเอาไว้ในการดูดวงครั้งนี้นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องสภาวะจิตใจความเครียดความวิตกจริตหรืออะไรที่เราอาจจะคิดไปก่อนล่วงหน้านะคะแต่กิ่งฟ้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจถ้าใครกำลังรู้สึกไม่โอเคหรือรู้สึกแย่หรือเจอสถานการณ์อะไรต่างๆกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจผ่านคลิป YouTube แล้วก็กอดบลูทูธนะคะผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะ ทุกอย่างค่ะมันเกิดขึ้นได้แล้วก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีมันเป็นประสบการณ์ให้กับตัวเรานะคะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีแต่ถ้าอะไรที่มันดีถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเราต่อไปแต่จริงๆกิ่งฟ้ามองว่าคำว่า delight จะค่ะมันจะเป็นพลังงานของความสุขเป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะเจออะไรที่แบบดีขึ้นหลังจากที่เจอสิ่งที่มันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นกิ่งฟ้ายังเชื่อคำว่าฟ้าหลังฝนมันสามารถเกิดขึ้นได้กับตัวคุณนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงตัวคุณเองอะค่ะ อย่าเอาใจไปใส่กับอะไรมากใจคือบางทีบางครั้งเนี่ยบางทีเราเอาใจเราอะ ไปอยู่กับตรงบางจุดที่สมมติบางคนอาจจะมาว่าเราหรือมาติหรือมาอะไรเราเงี้ยบางทีใจเราอะค่ะอย่าไปยึดติดกับ คำที่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือพลังงานด้านลบแต่ถ้าเขาติเพื่อก่อถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็เอามาปรับปรุงแต่ถ้า ติแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไม่ได้ช่วยจรรโลงใจหรือไม่ได้ช่วยพัฒนาอะไรเลยอย่าหาทำที่จะใส่ใจเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกนี้มันเหมือนมารผจญบางทีคนเราจะสำเร็จอะไรสักอย่างอ่ะมันจะมักจะมีอะไรแบบมารผจญระหว่างทางเป็นเรื่องปกติค่ะกิ่งฟ้ายังเจอเลยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราจิตเข้มแข็งแล้วได้รับกำลังใจดีๆจากหลายๆคนแล้วกิ่งฟ้าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นได้แน่นอนนะคะสู้นะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไพ่เขาแค่ขึ้นเตือนเฉยถ้าจะใจดีกับใครใจดีให้ถูกคนอย่าใจดีกับคนที่เขาเองหวังแต่ผลประโยชน์กับเรานะคะไพ่เลยบอกว่าอย่าไว้ใจคนให้มากนะคะบางทีคุณเป็นคนใจป้ำใจใหญ่เต็มที่กับทุกอย่างนะคะแต่ไม่ต้องไปใส่ใจมากค่ะหมายถึงว่าอะไรถ้าเรารู้สึกว่าอยากช่วยเหลือไม่ว่าการช่วยเหลือแต่ต้องช่วยโดยที่เราไม่เดือดร้อนแต่ไม่ต้องไปหาคำตอบว่าเราช่วยแล้วเราจะได้อะไรตอบแทนไหมอะไรเงี้ยอันนั้นแปลว่าเราไม่ได้ช่วยอย่างแท้จริงฉะนั้นเลยบอกว่าช่วยเราช่วยเลยนะคะทำบุญคือทำบุญเลยไม่ต้องไปคิดอะไรว่าฉันทำบุญคนไม่ขึ้นหรือเปล่าฉันไม่ต้องแบบมโนภาพขึ้นไปมากกว่านี้นะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าแค่บอกเฉยบางทีบางครั้งเนี่ย คนคุณน่ะอาจจะโดนเอาเปรียบง่ายกับคนใกล้ตัวเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าใจดีให้ถูกคนแต่การใจดีเป็นเรื่องดีมากๆนะคะจริงๆช่วงนี้เดือนนี้ของคุณน่ะเงินมันขึ้นการเงินของคุณดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆค่ะหมุนเงินคล่องแต่มันอาจจะมีคนแบบบางทีอยากจะมาเบียดเบียนเรื่องการใช้ตังค์ของเราอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบ้างนะคะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันดีกว่านะคะ Ace of Wands ขึ้นดีตั้งแต่ใบแรกเลย Knight of Wands Ten of Pentacles Queen of Swords นะคะ The Fool Page of Swords ดีมากค่ะการทำงานของคุณถือว่าไปได้ด้วยดีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีคนคอย back up สนับสนุนดีคุณต้องบุกลุยด้วยความสามารถของคุณเองแล้วคุณจะสำเร็จด้วยตัวของตัวเองแต่มันมีคน back up แหละแต่สุดท้ายเราต้องบุกลุยเดี่ยวด้วยตัวของตัวเราเองเหมือนเราจะเป็นแบบประหนึ่งว่าเป็นอาเจ้ที่ต้องเคลียร์ทุกงานเลย <laughs> ไม่มีเราแม่งานไม่ได้ไม่ขาดเราไม่ได้เหมือนขาดใจฉันต้องจัดการทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นบอกมันอาจจะงานหนักแต่ท่องเข้าไว้โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำและงานที่เราทำสำเร็จลุล่วงทุกงานเลยนะคะแล้วถ้าว่าใครทำงานพวกงานฟรีแลนซ์งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ artist หน่อยๆอะไรเงี้ยช่วงนี้ดีนะคะอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางก็ดีหรือทำงานเป็นบริษัทครอบครัวหรือทำงานเป็นบริษัทใหญ่นะคะค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าเขาขึ้นเตือนว่าระวังการมีปัญหากับคนที่อายุงานน้อยกว่าเราตำแหน่งหน้าที่ที่แบบเราต้องควบคุมเขาหรืออายุน้อยกว่าเราไปเลยหรือว่าแบบเปรียบเปรยให้เห็นภาพคือเหมือนเด็กฝึกงานอะช่วงนี้ต้องระวังให้มากใช้คำพูดให้ถูกหลักละกันถ้าเราใช้คำพูดแบบ มันเชิงจิตวิทยาค่ะเดี๋ยวมันจะแก้ไขได้แล้วเราจะเข้ากับคนพวกนี้ได้แต่ถ้าเราใช้แบบเชิงออกคำสั่งใช้อารมณ์เราจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าเราหรืออายุงานน้อยกว่าเราหรือตำแหน่งเขาอยู่น้อยกว่าเรามีปัญหาแน่นอนต้องระวังนะคะแล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายไพ่ขึ้นภาพลวงตาทุกๆอย่างบางทีบางครั้งเนี่ยเราต้องฟังหูไว้หูอย่าหูเบานะคะแล้วก็อย่าเชื่อจนกว่าเราจะได้เห็นกับตาจริงๆนะคะแล้วก็ พูดคุยอะไรเงี้ยพวกนี้บางสิ่งบางอย่างเราเห็นกับตาแต่ก็ต้องพิสูจน์อยู่ดีนะคะแต่ไพ่ขึ้นธาตุไม้สมบูรณ์มันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์หรือแปลได้เหมือนกันว่างานของคุณน่ะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นและราบรื่นขึ้นกว่าเดิมแต่จริงๆมันคือความหนักแน่นการมีอำนาจบารมีแล้วไพ่แปลกเนาะอันนี้ขึ้นเตือนหลายรอบมากๆแปลกมากราศีธนูคนน่ากลัวผีอย่าไว้ใจคนให้มากระแวงบ้างก็ดีในบางครั้งแต่ไม่ใช่ระแวงจนกลัวจนเกินไปนะคะและถ้าใครทำไม่ดีกับเรา จงอโหสิกรรมให้ได้อันนี้กิ่งฟ้าได้แค่พูดนะคุณจะอโหสิกรรมไม่อโหสิกรรมเรื่องของคุณเลยกิ่งฟ้าไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณด้วยแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่ในการทำนายว่าถ้าเรากำลังโกรธเกลียดใครมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องการทำงาน ต้องอโหสิกรรมให้ได้ใจคุณจะเบาและคุณจะเจอคนลักษณะ แบบเนี้ยที่มันไม่ดีกับเราน้อยลงมากยิ่งขึ้น แต่อีกหนึ่งอย่างถ้าเราทำอะไรผิดเราต้องรู้จักการให้อภัยตัวเราเองบ้างแล้วก็ไม่ทำผิดซ้ำแค่นั้นเองนะคะการอโหสิกรรมการให้อภัยมันทั้งตัวเราแล้วก็กับบุคคลอื่นด้วยจะทำให้เราเองเจออะไรดีๆหรือมันเป็นดวงเปิดรับมากขึ้นกว่านี้อย่าเอาพลังงานด้านไม่ดีหรือสิ่งที่มันไม่ดีที่อยู่ในจิตใจของเรามาปิดกั้นความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานและไพ่ขึ้นความพยายามจะเป็นผลในปลาคาร์ฟกลายเป็นมังกรเลยนะคะคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรืออาจจะคิดการใหญ่แล้วสำเร็จนั่นเองนะคะฉะนั้นบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งเติบโตมากยิ่งขึ้นหรือมีโอกาสที่จะได้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นหรืองานที่สำคัญหรือท้าทายหรือ challenge มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะเรามาดูเรื่องการเรียนกันดีกว่านะคะการเรียนของคุณถือว่าดีนะคะถือว่าใช้ได้มากๆบางท่านถ้ามี plan ที่จะเปลี่ยนซิ่วย้ายคณะเรียนต่อต่างประเทศเรียนเสริมเรียนเพิ่มเรียนเพื่อเอามา ต่อยอดทางธุรกิจเรียนเป็นงานอดิเรกเรียนต่อปริญญาอีกใบหนึ่งทำได้หมดเลยเรื่องการเรียนดวงขึ้น up level มากดีมากๆค่ะแล้วช่วงนี้การเรียนของคุณสติปัญญาความคิดของคุณจะโลดแล่นจะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นสติปัญญาความจำดีขึ้นด้วยนะคะดีมากค่ะสำหรับเรื่องการเงินนะการเงินเป็นยังไง The Hermit Six of Pentacles Six of Cups Knight of Swords Ace of Pentacles Knight of Cups เงินหามาได้รับทรัพย์ก้อนโตเลยนะจากความสามารถนะจากการลงมือทำแต่ใช้เงินเก่งนะคะแต่ใช้เงินเก่งมากแต่บางคนอาจจะใช้ไปกับบุตรบริวาร นะคะหรือใช้ไปกับสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าใช้ไปกับการลงทุนทำอะไรบางอย่างก็ทำได้หรือใช้ไปกับเรื่องการเรียนการศึกษาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าการเงินของคุณดีมากๆดวงการเงินของคุณขึ้นมากๆการเงินของคุณถ้าบางคนเป็นข้าราชการมันก็หรือบริษัทที่มันเงินเดือนฟิกซ์ค่ะมันก็จะเป็นทางราบทาน เขาเรียกว่าการเงินของคุณจะราบรื่นราบเรียบแต่ มันก็จะอาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวานะคะแต่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ในกรณีบางคนอาจจะทำงานพิเศษหรือว่ามีค่าคอมมิชชั่นหรือแบบเป็นธุรกิจส่วนตัวทำมากยิ่งได้มากอย่างเงี้ยช่วงนี้เงินจะเข้ามาสะพัดมากขึ้นกว่าเดิมเป็นการเจริญเติบโตในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วยมันผสมผสานกันนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าสามารถเก็บเงินได้อยู่นะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะทำเงินได้มากกว่า1ช่องทางฉะนั้นการเงินของคุณช่วงนี้รับทรัพย์รัวๆเลยถือว่าดีมากๆนะคะดวงขึ้นนะคะถ้าใครคิดจะลงทุนทำอะไรก็วางแผนดีๆก็สามารถลงทุนได้นะคะแต่ต้องลงทุนอะไรที่แบบไม่เสี่ยงตัวเองอะจนมากเกินไปพอประมาณนะคะ ความรักค่ะความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะ Two of Wands Nine of Pentacles Queen of Pentacles นะคะขออีกใบหนึ่ง Ten of Wands ขออีกใบหนึ่ง <laughs> Tower โอเคสำหรับเรื่องความรักนะคะไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ ช่วงนี้ความรักจะมีเข้ามานะคะแต่ไพ่ก็จะขึ้นว่าเป็นได้หลากหลายแบบนะอาจจะมีคนที่มีตำหนิเข้ามาเป็นชาวต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นแต่จริงๆ LGBTQ ช่วงนี้จะสมหวังความรักมากกว่าปกติแต่ว่าไม่ใช่ว่าชายหญิงไม่เจอรักที่ดีนะเจอแต่แค่ LGBTQ แนวโน้มจะมากกว่านะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอคนคนนี้จากการทำงานหรือว่ามีคนแนะนำให้รู้จักมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้รู้จักก็เป็นได้แต่คนนี้มีความรับผิดชอบสูงมากๆมีโอกาสเจอคู่สูงมากๆแต่ถ้าเราปิดกั้นเราไม่ได้สนใจหรือรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานก็อาจจะยังไม่เจอแต่ถ้าเราเปิดใจหรือออกไปเข้าสังคมบ้างนะคะมันจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาสูงมากๆเลยนะคะมีโอกาสที่จะเจอใครที่รู้สึกว่าเหมาะสมกับเราเข้ามานั่นเองนะคะแต่มันต้องใช้เวลาไพ่ขึ้นช้าหน่อยแต่ชัวร์ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมขอเปิดใบเดียวไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสชัดเจนกันสูงมากๆว่าจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ถ้าสมมติคุณทั้งสองคนคุยกันถูกคอจริงๆแล้วรู้สึกถึงความเป็นไปได้มันมีเซนส์ของเราเองอะค่ะกิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสได้แฟนสูงหรือได้พัฒนาถึงขั้นชอบกันมากขึ้นหรือว่าได้เปิดเผยกันมากยิ่งขึ้นในเรื่องความรู้สึกต่างๆกับตัวเองกับคนอื่นอะไรเงี้ยได้เปิดเผยมากยิ่งขึ้นฉะนั้นมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักสูงมากนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ระวังแค่ในเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ ถ้าสื่อสารผิดพลาดรีบเคลียร์กันให้จบใช้ความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ใช้ ความใจเย็นในการพูดคุยกันหน่อยละกันช่วงนี้นะคะ ใช้สตินะคะใช้เหตุผลในการคุยกันอย่าใช้อารมณ์ไม่ฉะนั้นมันจะเป็นปัญหาลามทุ่งไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ามันมีไฟการสื่อสารอาจจะแบบปะทุหรืออะไรอย่างเงี้ยคือการทะเลาะกันอย่างรุนแรงเกิดขึ้นได้แต่ไพ่มันขึ้นว่ายังไม่เลิกลากันหรอกแต่มันสร้างบาดแผลซึ่งกันและกันได้นะคะฉะนั้นระวังตรงนี้ให้มากนะแค่ระวังตรงจุดนี้แต่ถ้าเรารักกันดีไม่ต้องห่วงเลยยังไงก็ได้ไปต่อแต่ถ้าแบบว่า เหมือนมีปัญหากันทะเลาะกันลามทุ่งไม่จบไม่สิ้นมัน toxic ใส่กันมันก็จะ มันก็จะกระท่อนกระแท่นไปอ่ะเหนื่อยคบกันแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงคนที่แต่งงานจะคล้ายๆคนที่มีคู่เมื่อครู่นี้นะคะคล้ายๆกันนิดหนึ่งนะคะลองย้อนกลับไปฟังได้นะคะแต่สุดท้ายไพ่ขึ้นว่าเอาเป็นว่าสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้วถ้าคุณมีเรื่องที่มัน มีถึงขึ้นลงขึ้นศาลมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วใครที่สมควรที่จะได้รับความยุติธรรมก็จะชนะตรงจุดนี้ไปก็คือ คนที่คือมันเหมือนไพ่ขึ้นว่าความยุติธรรมจะเป็นของเราถ้าเราทำถูกต้องแค่นั้นเองอันนี้คือสำหรับคนที่มีปัญหาถึงขึ้นลงขึ้นศาลเนาะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็รักกันดีก็รักกันต่อไปแหละแต่ไพ่มันจะขึ้นในแนวลักษณะการเตือนนิดนึงด้วยแล้วกันสำหรับคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ คำพูดคำเจรจาระวังมันจะเป็นเหมือนดาบแหลมคมที่ทิ่มแทงใส่กันนะคะให้ระวังให้มากเพราะว่าไพ่มันขึ้นในแนวลักษณะว่าบางทีสื่อสารไม่เข้าใจบางทีอีโก้สูงบางทีมีความคิดเป็นของตัวเองมากจนเกินไปแล้วก็ไม่รับฟังกันนะคะระวังนะคะตรงนี้มันจะสร้างบาดแผลไม่จบไม่สิ้นแล้วเป็นแผลที่แบบมันไม่หายสนิทสักทีหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยระวังในเรื่องความ toxic ตรงนี้ให้มากนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยไพ่เขาบอกระวังในเรื่องของคำว่าแบบระบบภายในนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นสีดำภายในหรือว่าอาหารการกินนะคะหรือในเรื่องไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจโรคที่เป็นเหมือนตามเทรนด์ตามฤดูกาลอ่ะต้องพูดแบบนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนภูมิแพ้ก็อาจจะเกิดบางคนอาจจะบอกว่าปรับตัวเองไม่ได้กับอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ทุกชนิดด้วยในช่วงนี้ป้องกันรักษาความสะอาดดีๆด้วยนะคะแล้วก็ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะคะบางทีถ้ามันเป็นแค่มีดบาดเล็กๆมันก็โอเคเนาะแต่บางทีอุบัติเหตุใหญ่ก็ต้องระวังนิดนึงด้วยนะคะเพราะว่าไพ่จริงๆมันขึ้นว่าถ้าเราอยู่บนความไม่ประมาทก็ไม่เกิดขึ้นแต่บางทีบางครั้งเนี่ย มันเกิดจากปัจจัยที่แบบ มันไม่ได้อยากให้เกิดอ่ะมันบางทีบางคนเนาะแบบขับรถอยู่อ่ะอาจจะมีคนอื่นมาชนอะไรเงี้ยโดยที่แบบอ้าวเราไม่รู้เรื่องเราไม่ได้ผิดอะไรเงี้ยคือในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงแต่เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะ ดูในเรื่องของการทำบุญในการแก้ตรงจุดนี้ให้ด้วยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดอุบัติเหตุทุกคนนะคะแต่ไพ่แค่ขึ้นเตือนเอาไว้เฉยๆว่าอยู่บนความไม่ประมาทในเดือนนี้ให้ระวังให้มากคือมีสติทุกย่างก้าวละกันถ้าเป็นไม่ได้ถ้าใครขับรถเองก็หาบทหลวงปู่ทวดนะคะลองไป search ใน Google มีบทสั้นๆน่ะสวดก่อนที่จะขับรถไปทุกวันเหมือนเวลาเราปริ้นออกมาแล้วเราไปเคลือบอะค่ะแล้วก็เสียบไว้ที่จอดที่เรานั่งอะที่นั่งตรง ที่แบบกันแดดอะเวลาเราเสียบไว้อย่างเงี้ยแล้วก็สวดก่อนที่จะเดินทางเพื่อความสบายใจแล้วก็เรียกสติในการขับรถให้กับเราด้วยเพราะบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าเหมือนขับรถแล้วหลับในอะไรเงี้ยอันตรายเนาะโอเคสำหรับเรื่องการทำบุญนะคะทำบุญกับอะไรก่อนอันดับแรกทำบุญกับคนที่มีพระคุณเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นั่นคือกิ่งฟ้าจะเรียกว่าพระในบ้านแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุมนะคะมีทั้งคนที่มีพระคุณที่ดีกับไม่นะคะถ้าเราเจอคนที่มีพระคุณที่ดีก็อย่าลืมดีกับพวกเขากลับแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอทุกอย่างต้องทำเท่าที่เราไหวจงทำในสิ่งที่ตัวเราเองไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพอนะคะแต่ถ้าเราเจอคนที่แบบไม่โอเคก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้อะไรควรทำไม่ควรทำขอทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นพอแค่นั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีทำเพื่อแก้เคล็ดในเรื่องที่กิ่งฟ้าบอกในเรื่องสุขภาพด้วยนะคะหรือเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ 1บริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพระหรือสามเณรบวชใหม่เป็นเจ้าภาพหรือเป็นแค่ร่วมบุญก็พอนะคะถ้าเป็นเจ้าภาพมันจะแบบใช้ตังค์เยอะนิดนึงเนาะอาจจะเป็นการร่วมบุญกับผู้อื่นแบบเป็นการบวชพระหรือว่า สามเณรก็ดีหรือไม่เช่นนั้นเราไปปฏิบัติธรรมอย่างน้อย1วันไปเช้าเย็นกลับก็ได้หรือไป3วันหรือ5วันถ้ามีเวลาเป็นการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมจริงๆเลยก็ได้นะคะมีหลากหลายวัดค่ะแต่ที่กิ่งฟ้าเคยไปแล้วรู้สึก ชอบนะคะแต่สำหรับกิ่งฟ้าคือโหดนะต้องเรียกว่าสำหรับกิ่งฟ้าคนอื่นอาจจะไม่เนาะแต่กิ่งฟ้ามองว่าโหด <laughs> ก็คือที่ เขาเรียกว่าหลวงพ่อจรัญนะคะ ที่วัดอัมพวันนะคะก็ลองไปดูที่นั่นนะคะมี3วัน5วันนะถ้าใครที่แบบใหม่ก็ไป5วันหรือ7วันนะประมาณนี้นะถ้ากิ่งฟ้าจำไม่ผิดเพราะกิ่งฟ้าเคยไปแต่3วันนะคะไปศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยตอนนี้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงก็ลองไปดูได้หรือว่าอีกที่หนึ่งที่กิ่งฟ้าอยากจะไปนะคะของแม่ชีสันสนีก็ลองดูแต่ที่อื่นก็มีค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นตามที่กิ่งฟ้าพูดนะคะถ้าใครไปปฏิบัติธรรมช่วงนี้ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะถ้าดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณได้อะไรมาโดยง่ายนะทำอะไรก็ราบรื่นสมพรปากหรือว่าได้สมความปรารถนาไพ่จริงๆขึ้นเรื่องการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะราศีธนูถ้าคุณไปทำได้จะยิ่งดีนะคะ การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก9ถึง30 จบต่อวันได้นั่งสมาธิวันละ 1-3 นาทีจะดีสำหรับชาวราศีธนูมากๆนะคะใครทำคนนั้นก็ได้นะอย่าลืมแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมากๆขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะขอฝากนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดูดวงครึ่งปีหลังนะคะที่เป็น Special Clip ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับแฟนช่องได้ดูกันนะคะก็จะเป็นภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือครั้งสำคัญของคุณในดวงครึ่งปีหลัง
2568 หรือ 2025 นะคะ ก็เป็นคลิปที่เห็นหน้ากิ่งฟ้านะ กิ่งฟ้าทำเอาไว้สำหรับ 12 ราศีเลยก็สามารถไปคลิกลิงก์ใต้ description ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ได้เลยนะคะ ไปดูราศีของคุณได้ตามสะดวกเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนคลิปของวันนี้นะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ